ครับสวัสดีครับ289 Lady Channel ครับวันนี้ก็พามาชมบริการหลังการขายดีๆของทีมงานอีกแล้วนะครับผมนะก็อยากจะทำให้เห็นนะบางทีการพิมพ์ด้วยคำพูดมันอาจจะไม่เห็นภาพวันนี้ก็มาดูกันนะครับผม บริการหลังการขายเป็นยังไงแปลงนี้ถ้าใครจำได้นะครับผมเป็นบ้านสวนนะ1 ไร่ 3 งานอยู่ที่สุพรรณบุรีเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเมื่อก่อนให้ดูนะ นี่มันจะเป็นแปลงนี้นะครับผมแปลงนี้ปิดการขายไปแล้วโอนเรียบร้อยนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้คุยกันไว้นะ ก็เจ้าของเขาฝากฝังเจ้าของเขาไม่ได้มีเวลามาดูแล นะทางทีมงานเราก็รับปากแล้วนะครับผมโอเคก็มาเคลียร์กันแต่เดิมตรงนี้มันเป็นล้าวไก่ไงฮะมันเป็นคอกไก่นะเขาบอกให้เคลียร์ออกเนี่ยแต่ก่อนมันเป็นคอกไก่นะ ก็พยายามเคลียร์ออกนะวันนี้ก็มาเคลียร์ นะครับผมแปลงนี้มัน แต่ก่อนมันโล่งกว่านี้เดี๋ยวเขาพยายามเคลียร์แล้วปรับใหม่เดี๋ยวพามาชมนะครับผม ตอนนี้มันโดนฝนโดนพายุมาเข้าช่วงหน้าฝนมาใบไม้ก็ร่วงเยอะเลยเดี๋ยวถ้าเคลียร์ปรับใหม่มันก็คงสวย นะครับผม นี่ก็พามาชมดีๆนะครับผมนะ EP 2นะเดี๋ยวตรงนี้ EP 2เดี๋ยวพามาชมเรื่อยๆหลายๆแปลงครับผม นะ ภาพโอนที่ดินภาพอะไรเรามีให้ดูเยอะแล้วนะเดี๋ยวพามาชมเรื่อง บริการหลังการขายกันบ้างนะครับผมนะจะได้เพื่อความมั่นใจนะ ของคุณผู้ชมนะและ FC นะครับผมที่จะตัดสินใจนะครับผมซื้อที่ดินสักแปลงนะครับผมก็ลองดูนะครับผม อันนี้พามาชมให้ดูว่าเรากำลังเคลียร์ เขาก็เคลียร์ออกให้หมดเดี๋ยวตรงนี้จะปรับให้โล่งเลย ทำเป็นสไตล์บ้านสวนที่แท้ทรูเลย นะชอบเวิ้งนั้นมากชอบเวิ้งต้นไม้นั้นมาก ทำเสร็จคงร่มน่าดูเลยนะครับผม ถ้าไงก็ขอใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ รบกวนหน่อยนะครับ <laughs> จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม วันนี้บริการหลังการขาย EP 2 ก็ขอพามาชมคร่าวๆนะครับผมเป็นช่วงเวลาดีๆ นะครับผมนะ เราก็อยากจะดูแลทุกท่านให้เหมือนครอบครัวนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ